สำหรับสายที่ชอบช็อปนะคะ หรือชอบจ่ายค่าน้ำค่าไฟทางมือถือนะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ กดเข้าไปในแอป shopgenix ค่ะนะคะ อาจ้าเข้าไปรูปบ้านข้างล่างค่ะอ่า เลื่อนเลยนะคะ เลื่อนเลยนะคะ มีจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เงินคืน มีแอปต่างๆนะคะ ดูนะคะ มี Home Pro นะคะ สายช็อปดูนะคะ Home Pro Shopee Lazada นะคะเซ็นทรัลออนไลน์ Pomelo นะคะ TripAdvisor นะคะ Adidas เอ ไอ เอส Shop ยี่สิบสี่ นะคะเอ่อ LINE MAN นะคะ สายกินนะคะ Banana ไอ ที นะคะ เจ ดี Central Nike Convi Office Mate ซี เอ็ด Book นะคะ True Shopping นะคะ เอ่อไทยสมายวัตสัน ช็อปออนไลน์ King Power บี ทู เอส นะคะ Super Sport นะคะ Nine in Big C นะคะ ทุกแอปที่คุณเคยช็อปนะคะ คุณจะได้เงินคืนถ้าคุณมีแอป shopgenix อยู่บนมือถือ แค่คุณกดเข้าแอป shopgenix แล้วช็อปแอปพวกนี้ได้ปกติราคาปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วคุณได้เงินคืนค่ะ อันนี้คู่มือการใช้อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าใครอยากรู้กดเข้าไปในคู่มือการใช้ใช้ง่ายใช้สบายแค่โหลดแอป shopgenix ผ่านลิงก์ที่เราจะให้ในโพสต์นี้นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ โหลดฟรีจ้า